สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำผัดหอยทรายนะจ๊ะ จะมีทั้งแบบนี้นะคะ แบบหอยขมแล้วก็แบบเป็นตลับอย่างนี้ อันนี้พริกกระเทียมนะจ๊ะ ที่เราเตรียมไว้ แก๊สตั้งเตาเลยจ้า แล้วก็น้ำมันลงไปจ้า
รอนะ
ใส่พริกกระเทียมนะคะ ผัดให้หอมเลย ใส่หอยลงไปจ้า หอยมีขนาดเล็กนะคะ เราจะปรุงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ซอสค่ะ ซอสหอยลงไป ซอสถั่วเหลืองจ้า ปรุงพิเศษ ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลจ้า คนเลยจ้ะ หอมมากเลยนะจ๊ะ